คืนนี้เธอนอนหรือยัง ยังไลน์มาหาฉัน every night ปลายนิ้วเธอพิมพ์มันสัมผัส skin แต่เราก็ยังเว้นช่องว่างบางระหว่างใจ เธอบอกว่า lonely but you're fine ฉันแกล้งทำ cool but I mind เธอส่งรูปนั้นมา just to tease ก็รู้ทั้งรู้ว่าฉันคงหนีไม่พ้นเลยครั้งนี้ Baby เธอรู้ดีว่าฉันคิดไปไกลใจมันหลุด timing ทั้งที่ดูนิ่งๆภายนอกไปถามตัวเอง every time ว่าจะเสี่ยงดีไหมแต่ลมหายใจเธอมันดึงฉันกลับเข้าไป ติดอยู่ในลมหายใจของเธอ I'm so stuck on you, can't let go ยิ่งเธอเข้ามาใกล้ยิ่งเผลอ Every little move you make, I lose control ติดอยู่ในลมหายใจของเธอ Breathe you in so slow ก็รู้ว่ามันอันตรายแต่ใจ say เธอ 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 ฉันขอแค่ more Yeah เธอพูดว่า just friends, don't fall แต่สายตาเธอมันไม่ตรงกับคำที่บอก เธอเลื่อนมาใกล้จนได้กลิ่นผมเธอ หัวใจมันเต้นแซง beat ที่ได้ยินอยู่ข้างหู ริมฝีปากเกือบชนแค่เสี้ยวนาที เธอยิ้มมุมปากแล้วถามว่าคิดอะไรดีๆ I'm tryna play it cool but I'm burning inside ระหว่างผิดกับใช่เส้นบางเกินไป Baby เธอรู้ดีว่าฉันคิดไปไกลใจมันหลุด timing ทั้งที่ดูนิ่งๆภายนอกไปถามตัวเอง every time ว่าจะเสี่ยงดีไหม แต่ลมหายใจเธอมันดึงฉันกลับเข้าไปติดอยู่ในลมหายใจของเธอ I'm so stuck on you, can't let go ยิ่งเธอเข้ามาใกล้ยิ่งเผลอ Every little move you make, I lose control ติดอยู่ในลมหายใจของเธอ Breathe you in so slow ก็รู้ว่ามันอันตรายแต่ใจ say เธอ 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 ฉันขอแค่ more Close your eyes แล้วฟังแค่เสียงใจ Yeah. If you want me, let me know tonight, tonight ไม่ต้องพูดเยอะแค่เธอขยับมาใกล้ให้ร่างกายเราเป็นคำตอบ alright ติดอยู่ในลมหายใจของเธอ I'm so stuck on you, can't let go ยิ่งเธอเข้ามาใกล้ยิ่งเผลอ Every little move you make, I lose control. Move you make ติดอยู่ในลมหายใจของเธอ Breathe you in so Slow ก็รู้ว่ามันอันตรายแต่ใจ say เธอ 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 ฉันขอแค่ more เอ๊ะเอ๊ะ